อันความดำไม่คงที่แต่ความดีที่คงทนอันความดีไม่มีขายใครอยากได้ต้องทำเอาเองณช่วงโอกาสต่อจากนี้ไปบทบาทการแสดงของพระเอกหนุ่มติดท็อปน้องป๊อบดะ ชานนท์ครับท่านเสียงตบมือดังสักครั้งให้กับน้องป๊อบชานนท์พระเอกหนุ่มแห่งจังหวัดลพบุรีครับอยู่ในสังกัดของลูกเป็ดปากแบนในเครือทันฉิมพลีฟาร์มครับ ช่วงนี้เป็นช่วงแจกแจกตัวละครให้ครบวงจรในท้องเรื่องอาจมีช้าบ้างไวบ้างเป็นของธรรมดา กราบพระคุณเจ้าภาพผู้ใจพระที่ความอนุเคราะห์และความสงสารของพวกเราทีมงานลูกเป็ดปากแบนได้จัดหาในระวงค่ำคืนวันนี้พระคุณนี้จะไม่ลืมเหลือนพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอปากช่องบ้านใกล้เรือนเคียงชายเลี้ยงติดกัน เราเป็นลิเกน้องใหม่ครับฝากไว้ด้วยมีงานมีการครั้งคราวใดก็คิดถึงพวกเราครับ ลิเกดนตรีสดอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาลิเกลูกทุ่งทีเด็ดลูกเป็ดปากแบนในเครือทันฉิมพลีฟาร์มครับ
โอ้ หนุ่ม ภูมิหน้า ประทับนาถ ไทยจิต ทรงมีวาจาง ประกาศสิทธิ์ ทุกวันประคิด ควรใคร พี่เป็นประโม ของเมือง เจริญรุ่งเรือง วิไล เทพสวรรค์นามของด้วยกับเจ้า พระพรหมองค์ใดลิขิตกลั่นแกล้งด้วยกับเจ้าสองสี่พี่น้อง พระเชษฐาให้นามว่าเทพสังวาส
ดูสิ
ทั้งอาการไม่ครบทั้งสามสิบสอง
มาเจอ
ส่วนข้าพเจ้าเองเทพสวรรค์เป็นคนที่หูหนวกส่วนท่านพี่เป็นคนติดอ่าง
ดูสิฉากแรกแม่งเจอใครไม่เจอเจอไอ้สามชั้นคนแรกเลย